สู้ๆนะแม่จุ๋ยวรัทยาเผยเบื้องหลังความเป็นแม่ลูกอ่อน นอนหลับอย่างเพลีย ต้องบอกเลยว่าในตอนนี้เป็นครอบครัวสุดอบอุ่นมากๆสำหรับน้องพีเจ ลูกชายสุดที่รักของจุ๋ยวรัทยา นักแสดงสาวชื่อดังที่ในตอนนี้อยู่ในสถานะคุณแม่ป้ายแดงที่ต้องเหนื่อยเป็นธรรมดาสำหรับช่วงแรกๆในการเลี้ยงลูก ยิ่งเป็นคุณแม่มือใหม่แล้วแล้วก็ต้องฝึกฝนกันไป โดยคุณจุ๋ยวรัทยาก็มักจะออกมาอัปเดตความน่ารักของลูกชาย ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวอยู่เป็นประจำทำเอาหลายคนถึงกับหลงรักกันเป็นแถว ในตอนนี้ก็มีพี่ป้านาอาที่มาสมัครเป็นแฟนคลับไม่แพ้คุณพ่อคุณแม่แล้ว โดยล่าสุดจุ๋ยวรัทยาได้ออกมาเผยภาพน่ารักของแม่ลูก ชีวิตคุณแม่ลูกอ่อนบอกเลยว่ามีความน่าเห็นใจสุดๆ และดูจะเหนื่อยไม่น้อย โดยเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าชีวิตจริงแม่ลูกอ่อนค่ะ แอท พี เจ พี เจ พี แอท พุทธ underscore ดี เจ ขอขอบคุณภาพครอบครัวจุ๋ยวรัทยาภาพและแหล่งข้อมูลข่าว กระซิบบันเทิงค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ